ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
มอง อยากมีความรู้ไหม
ครับ
เนี่ยอยากครับ
ยากครับ
อยากมีความรู้ต้องทำไง
ก็
เนี่ย
ไปหาอนาคตของความรู้ครับ
ไปหาอนาคตของความรู้ไปหาอนาคต
แล้วก็เอา ก็ ไปหาอนาคตแล้วก็เอาความรู้เนี่ยมาเติมให้ลูกให้เด็กๆของเราเนี่ยมันมีอนาคตที่ดี
ไปหาความรู้
วันนี้ตามใจเขาเขาอยากให้น้องวินเนี่ย
ใช่
พูดภาษาอังกฤษเก่ง
ใช่
yes yes
จะทำยังไงดีแล้วเขาก็มาพูดตลอดเวลาเขาไปเห็นภาษาอังกฤษที่นู่นที่นี่ที่นั่น
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยรวมเหล่าให้เขารู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนในชีวิตของพวกเขา
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าผมพูดตรงๆเลยเนี่ยมันง่ายกว่านั้นอีก
ครับยังไงฮะ ยังไงฮะ
คือภาษาอังกฤษเขาเร็วมาก
โอ้สรุป
เร็ว เร็ว
ไม่ใช่เร็ว
เร็วฮะ
เร็วเลยครับ แล้วก็เวลาไปพูดนะและน้องวินก็ทนไม่ไหว
ครับ
ตอนแรกพาน้องวินไปหาหมอนะโรคกระเพาะ
โอ้ย
เฮ้ยน้องวินเป็นอะไรไม่รู้นั่งๆแล้วอยู่ที่บ้านแล้วอาเจียน
เป็นแล้ว
อาเจียน
อ้วกอ้วกอ้วกตลอด
เพราะอะไรไม่รู้
เพราะว่าอะไรพ่อพูดลันดันพ่อพูด you best go
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อาเจียนอาเจียนในสำเนียงพ่อ
อาเจียนในสำเนียงพ่อ
อาเจียนในสำเนียงพ่อตายแล้ว
อยากจะมีความรู้ไปที่นี่กันนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
สถาบันพัฒนาภาษา I-Genius Education เรียนภาษาอังกฤษแบบบุฟเฟ่ต์ ไม่จำกัดชั่วโมง
English
Yes yes yes
โอเค
แต่วันนี้อยากจะรู้ให้ลูก
ดูให้ลูกนี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถาบันพัฒนาภาษาอังกฤษ
ดูให้ลูก ครับ
iGenius นะครับเป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษที่กว้างขวางมาก
คือเริ่มตั้งแต่เด็กเด็กเล็กเลยนะ
เริ่มตั้งแต่ขวบครึ่งจนถึงประมาณ90ขวบเลยเราคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นต้องเชิญเจ้าถิ่นเข้ามานะฮะคุณโบ
อ๋อเราคุยไม่รู้เรื่อง ครับ
สวัสดีคร
นะอันนี้คุณโบ
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณโบฮะนี่คุณโบสวัสดีฮะเชิญ
สวัสดีครับพี่ณวัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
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 ฮะคุณโบเป็นไงมั่งตอนนี้หลังโควิดแล้วคึกคืนไหม
เด็กๆมาเรียนปลอดภัยไหมตอนนี้
ปลอดภัยครับ มาตรการเราแบบแน่นปึกเข้มข้นมากเลย
อ่าฮะ
ผมถามหน่อยลูกผมประมาณ4 ขวบเข้ามาเรียนเลยได้ไหม
ได้เลยครับ จริงๆแล้วผมรับตั้งแต่ขวบครึ่งเลย
ถูกครึ่ง
ขวบครึ่งเนี่ยโอ้โหกำลังซึมซับอย่างดีเลย
เอาเป็นว่าวันนี้มา
อ้าว
survey ให้น้องวินก่อนดีกว่า
อ๋อเรียกชื่อถูกโอเคโอเค
มา survey ให้น้องวินก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาชมข้างในเลยนะครับ
ได้ไปโอ้
ครับ
โหโรงเรียนสวยอะ
โหนี่โรงเรียนเหรอ
ใช่ครับใช่
สวย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน iGenius แล้วนะครับเดี๋ยวอ้อถามมาอยากรู้เราแบ่งงานกันบริหารหรือทำอะไรกันยังไงอะครับ
ใช่ อันนี้คุณกอล์ฟนะฮะคุณกอล์ฟทำอะไรฮะ
ครับสวัสดีครับผมก็ผมดูแลครูเป็นหลักครับ ก็คือ recruit ครูหาครูแล้วก็คือครูไทยและครูต่างชาติ ที่เราใช้ native speaker ครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ต้องคัดครูที่แบบมีประสบการณ์ในการสอน
โอเค
คือที่นี่เราคลาสเนี่ยเราไล่ตั้งแต่แบบง่ายจนถึงยากอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกงานนึงก็คือ จัดคลาสให้ครูครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ยากเหมือนกันเพราะว่า
โหสับตารางอะนะ
ใช่แล้ว
อันนี้ปวดหัว
คือถึงแม้ว่าเราจะมีแฟรนไชส์เนี่ยแล้วแฟรนไชส์เราเนี่ยแฟรนไชส์ซี่เราเนี่ยหาครูด้วยอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราจะต้องเรารู้ว่าธุรกิจเราอ่ะ ต้องใช้ครู native เยอะ
อืม
อ่า
เราต้องเตรียมแบบเตรียมครูไว้เสมออย่างเงี้ยครับเผื่อใครคงใครขาดอะไรเงี้ยแล้วครูเราก็ต้อง
อ่า อ่าโอเคเข้าใจ
train มาอย่างดีด้วยอย่างเงี้ยครับมันเลยต้องหาตลอด
คำว่า native คือเจ้าของภาษานะ
ครับผมใช่
ฮะฮะ
จะได้แบบพูดแล้วสำเนียงมาชัด
ครับ ใช
ไม่ใช่
่
ใช่ใช่
good the morning งี้ไม่ได้นะ
<laughs> แล้วพี่โบทำอะไร
ใช่
ผมก็บริหารภาพรวมครับ เรื่องของ Marketing เรื่องของแฟรนไชส์เรื่องของการขยายสาขาเป็นภาพรวมหมดเลย
วันนี้ผมพาเขามา survey โดยเฉพาะนะ เปรียบเสมือนเป็นหนึ่งกำลังจะตัดสินใจ
อืม
ครับ
ถามนิดนึงกี่ปีแล้วเผื่อเขาจะมั่นใจ อันนี้กี่ปีแล้ว iGenius
ปีนี้ปีที่ 13 แล้วครับอยู่สาขานี้ที่เรามาอยู่เนี่ยคือสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว
นี่ครับ
ครับ
เป็นสาขาแรก
ใช
อ่า
เลยแล้วก็ขยายออกไปเต็มไปหมดเลย
่ใช่
ตอน
ตอนนี้อยู่เกือบทุกเซ็นทรัลเลยฮะ
อ๋อเป็นแฟนเขาแล้วก็ไปยืนอยู่หน้า
เอา เอาจริงเหรอ
ตรงเซ็นทรัลอีสต์วิว
เคยพาลูกไปดู
ผ่านตลอดแล้วก็
อ่า
คนเยอะจังเลยอยากให้ลูกเรียนอะไรเด็กๆเยอะไงเราก็อยากแบบเอ้ยเด็กๆเยอะมันต้องโอเคแน่เลยอะไร
เยอะเยอะไหมฮะเยอะไหมฮะ
ใช
อย่างเงี้ย
่
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงบอกว่าสอนภาษาอังกฤษเอาจริงๆการสอนภาษาอังกฤษมันก็มีหลายรูปแบบที่นี่มันจะแบ่งอายุแบ่งระดับแบ่งยังไงดีฮะมันเยอะแยะไปหมดเด็กๆก็เยอะผู้ใหญ่
อืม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 
ครับ
ก็เยอะ
iGenius เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบรนด์นะครับ
อ่าฮะ
เป็น iGenius Kids กับ iGenius ธรรมดาของผู้ใหญ่
อ่
ครับ
นะครับ
า
iGenius Kids เนี่ยจะรับเด็กตั้งแต่อายุขวบครึ่งถึง
อ่า
12 ขวบ
โอ้โหไม่เด็กไปเหรอครับ
ไม่เด็กฮะ วัยนี้กำลังซึมซับเป็นอย่างดีเลย มีโรงเรียนสำหรับเด็กเยอะแยะมากมายเลย
อืม
แต่ของเราเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าคุณอ๊อพา
อ่
ครับ
น้องมาเรียนเนาะ
า
โอ้เดี๋ยวผมให้เรียนฟรีเลย
สิ
โอ
ผมให้เรียนฟรี้เลย
แต่
กล้อง
ยอม
ตัดภาพ
เอาโอเค
มาเลยมาเลย
พูดใหม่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 
วัด
ผมให้น้องวินเรียนฟรีเลยครับ
เรียนยาวไปเลยจนจบประถม
ครับ
ใช่ครับ
มัธยมจะไปมหาวิทยาลัยฟรี
โอ้ย
นะฮะนั่นก็คือเด็กๆเด็ก
เด็กๆใช่ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งของผมก็คือ iGenius ซึ่งเกิดมาก่อนที่บอกว่า 12-13 ปีเนี่ยคือ iGenius
อื
iGenius เนี่ยเราทำมาก่อนสำหรับผู้ใหญ่คนทำงานนักเรียนนักศึกษานะครับ
ม นะ
ก็ตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่ 5 สาขาของเด็กมี 10 สาขา
ครับ
ทุกอย่างที่เป็นแบรนด์ที่ขึ้นว่า iGenius ก็คือ
ของผม
I-Genius ครับ <laughs> Education
ถามนิดนึงเวลาที่คนต้องการความรู้มากๆจะต้องมาเรียนถึงสถานที่เนี่ยแล้วเราจะจัดห้องเรียนยังไงเพราะแต่ละคนความสามารถภาษาอังกฤษพื้นฐานไม่เท่ากันนะ
เออเออ
เนื่องจากเรามีคลาสเรียนมากมายเลยครับ ทั้งเป็น speaking กับฝรั่งแล้วเป็นแนววิชาการแบบ academic คนไทย
อืม
ก็คือเรามีคลาสrange มันก็คือตั้งแต่ basic จนถึง advanced เลยนะครับลูกค้าเราก็หลากหลายวิธีหนึ่งก็คือ
Basic ก็คือพื้นฐาน Advanced ก็คือ
ใช่
เออ
ยากๆหน่อย
พัฒนาไป
ใช่ใช่ยากๆใช่หนึ่งก็คือเราก็คุยกับลูกค้าใช่ไหมครับแล้วก็เช็คความต้องการลูกค้าแล้วเราก็ให้เขาทำ pre-test ครับทดสอบ
อ่า
นะครับใช่ถ้าช่วงแรกเนี่ยนะครับช่วงแรกเนี่ยเราก็มีปรับพื้นฐานให้เรียนฟรีครับก็จะมีพวกไวยากรณ์พื้นฐาน
อ่าฮะ
ให้หมด
มีคอร์สปรับพื้นฐานให้ใหม่หมดเลยใช่
เหมือนคล้ายๆอนุบาลนะครับรวมคนมาใหม่ ถ้าคนที่คนอยากเริ่มใหม่
เริ่มใหม่อันนี้แถมให้ อันนี้แถมให้
ใช่นี่แถมให้ครับ
แนะนำนะพาลูกมาเรียนแล้วเราก็เรียนด้วยตัวเราก็ต้องเรียน
อ่าใช่ครับ
ถูกครับ
คนผู้ใหญ่ส่วนมากที่มาเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มไหน
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาจะเยอะหน่อยแล้วก็มีกลุ่มที่ผมผลิตออกมาเยอะเนี่ยคือกลุ่มนักบินแอร์โฮสเตส
ใช่
อ่า
เยอะมาก
จะเยอะมาก
ที่มาเรียนแล้วสามารถไปเป็นนักบิน
ใช่
ไปเป็นแอร์โฮสเตส
อันนี้มันคือใช้เป็น conversation
ใช่เพราะคลาส
ล้วน
เรียนหมดเลยครับเรียนหมดเลย
เราเรียนมีหลากหลายมากครับอย่าง speaking เนี่ยสมมติคนที่จะสอบพวก
อืม
air hostess เขาต้องผ่าน group discussion แบบฝึก
ๆครับ
อืม
อืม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 
ตอบโต้แล้วก็จะมีคลาสพวก discussion public speaking
อ่า
คือที่มันสามารถ apply ไปใช้ในการสอบได้จริงๆ
อ่า
คือเขาได้ฝึกตลอด1สัปดาห์เนี่ยเขามาเรียนทุกวันเลยครับแบบบุฟเฟ่เขาก็จะเข้า
อ่า
อ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์
คลาสเรียนที่หลากหลายใช่
มันเป็นบุฟเฟ่ต์มันบุฟเฟ่ต์
มัน คือจริงๆตรงนี้เราแก้ปัญหาว่าทำไมสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราเรียนสอง
เราไม่ work สักทีเนาะ
ไม่ work สักทีเพราะภาษามันคืออยู่ที่เรื่องของความถี่ในการใช้
เออ
ใช่
คือเราใช้บ่อยๆใช่ไหมครับเราที่นี่นะครับเรามีเข้าคลาสที่7วันเลยช่วงวันธรรมดาช่วงเย็นครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ทั้งวันเลยทีนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือพอนอกคลาสเนี่ยนอกคลาสนะครับช่วงเบรกเนี่ย
อ๋อ อ่า อืม อืม
เด็กก็จะแบบนั่งคุยกับฝรั่งคุยกับอาจารย์อาจารย์แล้วก็เป็นกันเองหลังคลาสบางครั้งเนี่ยนะครับ
อืม อืม
อืม
เราก็แบบไปตีแบดอย่างเงี้ยไป hang out ไปกินข้าว
อืม
กับ
กับ
อืมอืม
ฝรั่ง
ฝรั่งเงี้ย
อืมอืม
กับฝรั่ง
ใช่ เด็กที่แรกๆมาเนี่ยนะครับขี้อายกลัวเนี่ย พอเขาเห็นความสนุกของคลาสเรียนแล้วก็บรรยากาศที่โรงเรียนเนี่ยเหมือน second home เหมือนบ้านที่สองของเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็จะรู้สึกผ่อนคลาย
อืม ย้ำอีกทีหนึงถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์นี่จันทร์ถึงศุกร์เรียนกี่โมงถึงกี่โมง
ช่วงวันธรรมดานะครับ
ตอน
อ่า
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคลาสมี4โมงครึ่งถึง6โมงแล้วก็6โมง
เย็น
อ่า
ครึ่งถึง2ทุ่มแล้วก็
อ่า
ก็คือ 4:30ถึง2
เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ทุ่มนั่นแหละ
ใช
อ่ายาว่ๆแต่แบ่งเป็นสองคลาส
ใช
ใช
อ่า
่
่แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เริ่มแต่10โมงครึ่งไปจนถึง6โมงเย็นครับ
โอเคก็หลายคลาสสับกันไป
ใช่ที่ ใช่แล้ววันธรรมดาเนี่ยถึงแม้ว่าคลาสเรียนอยู่ช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ใช่
ฮะ
ตอน10โมงจนถึงแบบ4โมงอ่ะโรงเรียนเรามีแลบครับ
อืม
พวกคลาสที่แบบเด็กไทยพวกเรามีปัญหาเฮ้ยลืมไวยากรณ์ part นี้
อืม
เขียนยังไงให้ดีอย่างเงี้ยทุกคลาสเนี่ยที่ครูเราสอนเนี่ยเราอัดวิดีโอเก็บไว้หมดเลยครับแล้วก็ลงในแลบเพราะฉะนั้น
อ่า
อ๋อ
เด็กเนี่ยก็สามารถมา
มาทวนได้
อ๋อเข้าไป
ทวน
มาทวนได้ทวน
ทบทวนได้
ใช่มาทบทวนได้
ได้
เฮ้ยเออนี่ดีนะ
ตลอดเวลา
ใครที่อยากจะมาเรียนเอาจริงเอาจังนะอันนี้พูดถึงเอาจริงเอาจัง
จริง
เอาจริงเอา
นะ
ครับ
จัง
แล้วที่นี่เปิดเรียนบุฟเฟ่ต์หมายความว่ายังไงหมายความว่าอ่ะสมมติหนึ่งคอร์สนี่เรียนบุฟเฟ่ต์นี่คือเรียนทั้งหมดกี่เดือน
4 เดือนเนี่ยเรียนทุกวันได้เท่าไหร่ก็ได้เลยแต่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับ
อืม ธรรมดาราคาเท่าไหร่ 4 เดือน
เออเออเออ
49,500 บาท
ช่วงโควิดเราควรไม่หยุดพิชิตภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็มีโปรเด็ดมากเลยครับ
49,500 บาทเหลือ
9,500 เหลือ
19,800 บาทครับ
ลงชื่อ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ลงชื่อ ลงชื่อลงชื่อ
ใจเย็นไปนั่งได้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 แน่นอน
ลงชื่อเหาะมาเหาะมาเหาะมา
อันนี้คือเรียนทั้งหมดได้กี่เดือน
เหาะแล้ววิน
เรียนได้5 เดือนครับ
ใช่ครับ
เรียนได้ 5 เดือนคุณผู้ชมถ้าคุณขยันแล้วคุณไม่มีอะไรมากมายคุณมาเรียนได้ทุกเย็นเลย
เรียนได้5 เดือนเรียนได้ทุกวัน ครับถูกต้องครับ
ใช่อย่างวันธรรมดาเนี่ยเด็กมาเนี่ยถึงแม้จะไม่มีคลาสเรียนช่วงกลางวันใช่ไหมครับอาจารย์เราก็อยู่โรงเรียนครับประกอบกับเรามี
อ่าฮะ
section ของเด็กเนี่ยอยู่
อ่า
ฮะ
โรงเรียนด้วยเพราะ
อ่า
อ่า
นั้นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมาโรงเรียน
เออ
เขาก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษแบบเป็นแบบว่าได้คุยกัน
เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็จะได้ใช้
เออเปรียบเสมือนบ้าน
สื่อสารกัน
ถูก
ระหว่าง
ใช่
ต้อง
เรียนไป1เดือน1เดือนครึ่งเนี่ยเราจะมีการทำ progress test ครับการสอบแบบ
อ่ะ
ดู
สอบเช็ค
ทดสอบ
พัฒนาการ
พัฒนาการก็จะมีสอบ TOEIC สอบทางด้าน IELTS อย่างเงี้
สอบ IELTS หรือ
อ
ยครับแล้วก็เป็
ว่าสอบเป็น
ืม
น
general ธรรมดา
general อย่างเงี้ยครับเพื่อเช็คว่าเขาเป็น
เออโอเคหมด
เออ
ยังไง
เลยนะ
ก็ดูว่าพัฒนาการของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงควรที่จะ
แล้วถ้า
ฮะ
ปรับไปทางไหนหรือว่าเพิ่ม
ใช่
เออ
เติมอะไรยังไง ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ไม่ต้องกลัวภาษาอังกฤษผมเองก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนแต่อาศัยพูดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะต้องอาศัยความขอโทษต้องภาษาชาวบ้านคือหน้าด้านเข้าไว้ผิดเป็นครูแล้ว
แต่ภาษา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะฟัง
อังกฤษก็ต้องอย่างเงี้ย
ใช่พอเราฟังปั๊บเราจะรู้สำเนียงมากขึ้นแล้วสำเนียงมันต้องเป็นแบบนี้มันจะได้ไม่ทื่อๆ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีนะทั้งหมดย้ำอีกทีกี่เดือนนะทั้งหมดเบ็ดเสร็จ
5 เดือนครับ
5 เดือน 19,800 บาท
9,800 บาท
ถ้าสนใจนะครับที่จะเรียนบัฟเฟ่แบบนี้ที่ต้องมาเรียนที่คลาสนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องติดต่อที่ไหนครับ
add ไลน์เลยครับไลน์ at นะครับ @ แล้วก็ igenius ติดกันหมดเลยครับ IGENIUS เดี๋ยวทางทีมงาน
นะฮะ เดี๋ยวขึ้นให้
เออ
ขึ้นให้
บนหน้าจอ
เดี๋ยวขึ้น
ช่วงโควิดครับเราช่วย
ใช่ใช
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าคุณกระหายนะแล้วคุณอยากได้เยอะๆแล้วคุณไม่มีอะไรทำนะฮะคุณแวะมา
่ ใช่
ขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมฮะตอนระหว่างช่วงโควิดเนี่ยผมได้พัฒนาในส่วนของแอปพลิเคชันที่สามารถไปเรียนออนไลน์คือมันจะมีส่วนของ grammar ส่วนของ writing
เออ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 
ที่เรามีวิดีโออยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม
เอาไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์
ใช่อัปโหลดขึ้นไปเลยครับ
ซึ่งนักเรียนสามารถที่เรียนบุฟเฟ่
อ่า
บุฟเฟ่
นะก็สามารถเข้าไปทวนเองที่บ้านตอนไหนก็ได้
ใช่
โอ้ดีอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ฮะ
สรุป24ชั่วโมงคุณอยู่กับ iGenius ได้ตลอด
ได้เลย
อันนี้มันเป็น reskill ใหม่เลยนะแล้วก็ทำ skill ใหม่ให้ตัวเองด้วย
ใช่มีให้เลยครับ
แต่โปรเจกต์ใหม่ล่าสุดผมว่าทุกคนจะต้องเตรียมตัวร้องว้าวเลย
ครับ
เขาจะมีสอนออนไลน์คุณอ้อให้คุณแฟนคุณเรียนได้ออนไลน์เพราะแฟนคุณยุ่งมากวันๆหนึ่งไม่รู้จะยุ่งอะไรกันนักกันหนาออนไลน์มีที่มาที่ไปยังไง
ไม่คุย
จากโควิดนี่แหละครับเซต
วิธีการสอน
วิธีการสอนขึ้นมาเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งให้สะดวกในการเรียนมากมากขึ้น
นะ ฮะ คนที่เหมาะต้องพูดชัดเจนเลยคนที่เหมาะกับการเรียนออนไลน์เป็นกลุ่มไหน
กลุ่มนี้ที่เราเซตไว้เนี่ยคือเป็นกลุ่มที่พื้นฐานยังไม่ค่อยแข็งแรงกลุ่มนี้เหมาะ
ขอโทษนะไม่ได้เอาไปสอบแข่งขันกับใคร
ใช่
ไม่ได้ไปสอบ
อืม
ทำงานเพียงแค่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะสั่งอาหารจะพูดอะไรดี
จะไปเที่ยวจะจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
นะ ฝรั่งเนี่ยเวลามาหาฉันคุยกับฉันแล้วฉันจะตอบเขาว่าอะไร
อ๋อ yes โอเค thank you goodbye
<coughs> ไม่ได้ทั้งหมดหลักสูตรนี่มันยาวนานสักกี่เดือนฮะ
3 เดือนครับ
3 เดือนสำหรับออนไลน์นะฮ
3 เดือน ใช่ครับ
อืม
ะลักษณะการสอนจะสอนแบบไหน
อันนี้สอนบนแพลตฟอร์มออนไลน์คือเราสอนในกลุ่มของ Facebook
เป็น Facebook ปิดนะครับคือจะสอนเป็นตารางไว้วันละกี่รอบกี่รอบ
นะครับ ใช่ใช่วันละ2 รอบ
ครับ
2รอบ
มีรอบบ่าย 2 โมงกับรอบ 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม
พอสอนปั๊บแล้วเอาเก็บไว้หรือ delete ทิ้งไป
เก็บไว้ให้อีก2 เดือน
ครับ
สอนโดยอาจารย์ต่างชาติหรืออาจารย์ไทยถูกต้องพี่ถามอะไรรู้ไหมคนไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วฟังต่าง
อันนี้เป็นอาจารย์ไทย
เออมันจำเป็น
ชาตินี่ เดี๋ยวก็ปิด Facebook หนี
ใช่แต่เป็นอาจารย์ไทยที่มีประสบการณ์ในการสื่อสารภาษาอังกฤษมาเยอะมากนะครับก็คือส่วนใหญ่เราอยู่
เออ ครับ ก็โอเค
ถูก
ต่างประเทศมา
อย่างที่คัดมาเนี่ยน่าจบจากอังกฤษทั้งนั้นเลย
ใช่
ทุกคน
เออ
ใช่
เลย
ทั้งหมดทั้งมวลย้ำอีกทีทั้งหมดเราจะอยู่กันในแพลตฟอร์มของ Facebook นี้ทั้งหมดกี่เดือน
3 เดือนครับ
3 เดือนคือ1เดือนเต็มๆในการสอนและหลังจากนั้นโพสต์ทิ้งไว้วันละ2 บทเรียน2บทเรียน2บท
2 เดือน
ใช่ครับ
เรียนทั้งหมด60บทเรียน
ครับ
เออ
ในราคา
180 บาทครับ
ชื่ออ๋ออ๋อเรียนอีกแล้ว
โอ้ยปวดหัว
ใช่ครับ
180 บาทย้ำอีกทีนึงนะฮะเรียนได้3เดือนสอนจริงเลยนะครับบทเรียนใหม่จริงๆทุกวัน วันละ 2 รอบ
สองรอบ
และโพสต์ทิ้งไว้ให้คุณได้
ครับผม
repeat ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะติดต่อช่องทางไหนเร็ว
อันนี้ LINE add นะครับ LINE
ครับ
add มาเลยนะครับ@A ตัว A นะครับ แล้วก็180 180 บาทนะครับ A 180
ย้ำอีกทีนะฮะ
Add LINE add LINE
A
A
A 180
180
180
ครับ
โอเคอันนี้นะอันนี้นะ
หรือ Q นะครับถ้าไม่ทันหรือเกิดยังไม่ค่อยชินหรือยังไม่ค่อยคุ้นให้แคปหน้าจอไว้ก่อนแต่เรารับจำนวนจำกัดเฉพาะในวันนี้นะครับเฉพาะในวันนี้
ครับ
จนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษให้ทุกคนได้มีความสุขได้
ครับ
skill ทางสมองได้ทำให้รู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับการเรียนถ้าสมมุติว่าจะเรียนออนไลน์เพียงแค่180 บาทนะครับมีบทเรียนทุกวันวันละ2รอบทั้งหมด1เดือนและก็เอาเก็บไว้ให้อีก2เดือนเป็นทั้งหมด3เดือน
ถูกต้องครับ
นะครับแค่180 บาท add มาได้ @A
1
180 ครับ
180 หรือ QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอส่วนหลักสูตรบัฟเฟ่ที่จะต้องมาเรียนในสถานที่จริงๆอันนั้นก็คือราคา
ครับ
14,800
4,800 บาท
19,800 นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับอ่ะก่อนจากกันลองบอกอะไรนี่ว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญในชีวิตยังไง
เราใช้ภาษาอังกฤษเป็นเวลาเดินทางไปไหนหรือเจอใครเนี่ยเราก็สามารถรักษาประโยชน์ตัวเองได้คือไม่ถูกเอาเปรียบอย่างเงี้ยเวลาสื่อสารฟังก่อให้เกิดประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าจะเรียนต่อทำงานหลายองค์กรเลยต้องการคะแนนโทอีกทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับอย่างของเราเนี่ยเราตอบโจทย์ให้ว่าเราเสนอสิ่งที่คุณกำลังตามหาได้ฝึกตลอด
ครับ
อยากให้ทุกท่านวางใจนะเพราะที่นี่เป็นสถาบันพัฒนาภาษาอังกฤษและเปิดมา
ครับผม
13 ปีแล้ว
แล้วเขาดังนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับโปรเจกต์ของเขาที่ออนไลน์
ไม่ใช่ว่า ทุกคนรู้จัก
180 ไม่ได้มาทำกันเล่นๆนะ
ครับ
ทำกันจริงๆทุกอย่างถูกต้องทุกประการนะฮะวัน
ครับ
ครับ
นี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครั
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
บ
ับขอบัคุณครับ
บ
กล้องจับ
ครับ
ครับ
เลยอ๋อลงชื่อไปแล้ว
เห็นไหมล่ะวิธีพูดไม่ใช่เลือกทุกตัว
ครับ โอเค
เนี่ยน้องมีใจเจียตรงนี้นะฮะ
มาอีกแล้วโอเคมีตัว L ที่ไหนเล่า
ความรู้
แลบลิ้นอีกแล้ว
เป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
การหาความรู้สำคัญมากแต่หาให้ถูกต้องหาให้ถูกต้องนะฮะ ถ้ามันไม่ถูกท่านจะเดินทางผิดตลอด
อืม
และสำคัญที่สุดเลยนี่เราอยู่ในปัจจุบันผมยืนอยู่ตอนนี้4คนในปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าปัจจุบัน
ครับ
แต่พวกผมกำหนดอนาคตตัวเองนะครับ
อืม
พวกผมกำหนดอนาคตตัวเองโดยการทำโดยการหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตโดยการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ผมคิดว่ามันถูกต้องและมันใช่เพราะฉะนั้นเมื่อผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันใช่มันต้องใช่
อืม
แม้นมันจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม แต่ยังยืนพื้นอยู่บนความถูกต้อง
อืม
ความถูกต้องจำเป็นเสมอฮะเพราะเราทุกคนต้องกำหนดอนาคตตัวเอง
อืม
เราจะปล่อยให้ใครมากำหนดอนาคตเราไม่ได้นะฮะ
อืม
แม้นใครจะบอกยังไงก็ตามแม้นใครจะเอาอะไรมาหยิบยื่นให้เราก็ตาม ถ้ามันไม่ใช่อนาคตของเราก็ไม่ใช่
ครับ
เราต้องมีอนาคตของเราอันสดใสโดยความถูกต้อง
ครับ
จำไว้เลยนะฮะสัมมาทิฏฐิต้องมีถ้ามีสัมมาทิฏฐิทุกอย่างดีหมดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ